พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแซ่บพา
แซ่บพา
พาซ่า
ซ่า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โฮ
วันนี้ค่ะรอแจกของรางวัลกันเหมือนเดิม คุณผู้ชมก็ดูรายการเราไปยาวๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาโทรศัพท์เนี่ยมาวางข้างๆเนาะ
อืม
อืม
จะได้รับสายทัน
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
ใช่ไหม เวลาไม่ได้แจกของรางวัลก็คือเศร้าเลยนะ
อ
ใช่ เวลาคุณผู้ช
ต้อง
า
มเวลาคุณผู้ชมไม่ได้ของรางวัลเนี่ยเขาก็เศร้า
แจก
เราก็เศร้า อยาก อยากแจกไง
เออเศร้าใช่ไหม
จริง
เออ
โอ้น่าเศร้ามากเลยอะเมื่อกี้
เศร้าจริง ๆเขาอยากให้เขาได้กัน ครับ
นึกว่าหิวข้าวเออ
เออ หิวด้วยอีกเรื่องหนึ่ง <chuckles>
อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยน่าจะแบบทำให้ยิ้มเลยล่ะก็
อืม
หือ
คือโปรโมชั่นจากซาบีน่า
อา
รอบนี้เนี่ยมาเป็นเซตจ้ะปกติเนี่ยเขาขายแยกนะ
อืม
อืม
ซึ่งการขายแยกอะจะแพงกว่าโดย nature อยู่แล้วแต่วัน
ใช่
เออ
นี้เป็นเซตก็คือได้สามเซตด้วยกันนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชมฟังไม่ผิดจริงๆเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วเท่าที่เคยมีมา
นี่ มีทั้งชุดชั้นใน แล้วก็กางเกงชั้นในด้วย
อ่ะถูกต้อง
ตกเซตละ สามร้อยสามสิบ บาทเอง
ถูกเนาะ
แล้วส่งฟรีด้วยใช่ไหมคุณแพม
ส่งฟรีด้วยแต่ว่าจำกัดไงรู้สึกว่าเก้าสิบเก้าเซตถ้าจำไม่ผิดนะคะคุณผู้ชมต้องรีบเลยอ่ะ
โอ้โฮน่าสนใจ อืม นี่
ส่วนอาบูชเราต้องคุยถึงบูชค่ะเพราะว่าวันนี้นางอยู่โตเกียวอยู่เลยนะคะ
ยังไงอะ เออ
ไม่คิดจะกลับไทยและ
ก็คือไม่มีแบบบุตตะลนไทย
อ้อ
ก็คือนี่บุตโตเกียวเวียดนามไปหมดแล้ว
ที่จะบอกว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ไปหลายๆที่มายังไม่ได้ของฝากเลยนะคุณผู้ชมเออ
เออ
เออ
อ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะวันนี้เขาจะพาเราไปกินโซบะร้านดัง
เออ
สองที่เลยนะคะซึ่งมันเห็นเหมือนว่าต้องต้องยืนกินด้วยอ่ะ
อา
เขารีบร้อนไง คนญี่ปุ่นธรรมเนียมเขาจะแบบทานไวๆแล้วก็รีบไปเป็นปกติ
เป็นปกติใช่ไหม
แต่เป็นร้านดังทั้ง
ของเขา
สอง ร้านเลย
อืม
อืมอาจจะเป็นยังไงนะคะช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะแต่วันนี้ค่ะนึกถึงจังหวัดอุดรธานีเนี่ยสองคนนี้นึกถึงอะไรคะ
ถ้าเป็นพี่ พี่ก็ต้องนึกถึงคำชะโนด
อืม ถ้าเป็นผมคำว่ารักครับ
อืม
อุ๊ย
โอ้โฮช่วยตอบแบบว่าดีๆเหมือนคนปกติเขาได้ไหมคะ
อ๋อโอเคครับ ทุ่งบัวแดงครับคุณแพม
เออ
แหมอยากได้อย่างงี้ก็ไม่บอก
<chuckles> ตอนท้องแม่กินอะไรอ่ะ
<chuckles> อะไรนะ
บอกพี่ฝนหน่อยจะได้ไม่กินแบบนั้น
อ้าว
ไม่ ไม่กินมานานแล้ว กลัวได้แบบนี้
<chuckles> ใช่ไหมอาเข้าเรื่องคือจะบอกว่านึกถึงส้มตำอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
ครับผม เออ
เออแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะนอกเหนือไปจากอะของดีที่บอกมาทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
ครับ
จังหวัดนี้เนี่ยวันนี้เรามีของดีมานำเสนอที่แบบน่าสนใจมากๆจะมีอะไรบ้างนั้นไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
อุดรธานี เมืองดอกบัวงาม หากใครมาเที่ยวที่นี่ ห้ามพลาดแวะเช็คอินที่ทะเลบัวแดงนะคะ หนึ่งในสถานที่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนี้ โดยดอกบัวแดงจะสวยงาม และบานสะพรั่งมากที่สุดในช่วงเดือนธันวาคม นักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมความงามของดอกบัวแดง เต็มผืนน้ำแบบสุดลูกหูลูกตา ส่วนของดีของขึ้นชื่อของจังหวัดอุดรธานี จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมในรายการกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณออนอนงบุญโตครับ ประธานบิสคลับอุดรธานี พี่แต้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่แตมขาช่วยเล่าถึงที่ท่องเที่ยวของที่อุดรให้เราฟังหน่อยว่าไปทั้งทีต้องไปเที่ยวตรงไหนบ้างคะพี่
อืม
ค่ะ ก็ตามสโลแกนนะคะ ก็ที่ไปจุดที่ก็จะไปสักการะ เอ่อ กรมหลวงประจักษ์
ค่ะ
ก็อาจจะมีศาลหลักเมือง
อืม อ
อืม
ที่อุดรนะคะ
า
ที่เนี่ยนี่คือที่ตัวเมืองนะคะ
ครับ
แล้วก็เขาจะตีไปที่บ้านเชียง
บ้านเชียง
ค่ะ
ค่ะ บ้านเชียงก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ โครงกระดูกมนุษย์โบราณก็จะมี
อืม
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ เอ่อ ของเก่า
ค่ะ
ก็จะเป็นผลิต ผลิตอะไรนะ
ผลิตภัณฑ์
พัน
ผลิตภัณฑ์
อา
อืม
<laughs> ก็ไปปุ๊บก็จะไปดู แล้วก็ในนั้นก็จะมีถ้า ถ้าเราอยากค้างคืน
ค่ะ
เออ
ก็จะมีโฮมสเตย์
อ๋
อ๋
นะคะ
อ
อ
มีโฮมสเตย์
ค่ะ
ท่องเที่ยวชุมชนไปเลย
ในโฮมสเตย์ ก็ ก็ เขา เขาจะจัดท่องเที่ยวในในในบ้านค่ะ
ในบริเวณนั้นไปเลยใช่ไหมครับ?
ทุกๆในสถานที่ของบ้านเชียงเลยก็จะมีอาหารพร้อม
ค่ะ
เรียกได้ว่าไปแต่ตัวอยู่พักผ่อนได้สบายเลย
แล้วก็
หนึ่งคืนกับสองวัน
ที่โฮมสเตย์ที่นั่น
อา
นี
หนึ่งคืน
่
แล้วรวมถึงอันนี้ที่เห็นอยู่นี้ด้วยคือทะเลบัวแดง
กับสองวัน ค่ะ
อืม
อันนี้ไม่ไปไม่ได้
ตาม ค่ะ ต้อง ต่อ ต่อจากนั้นก็คือทะเลบัวแดงที่เริ่มจะหน้าหนาวแล้วนะคะ
นี่
มีตอนหน้าหนาวเดือนอะไรคะพี่
มาช่วงเดือนไหนครับ?
ช่วง ช่วงเดือนตุลาก็เริ่มเริ่มแล้ว
เออ
อืม
จนถึงกุมภานะคะ
โอ้
อ๋อ
สี่ถึงห้าเดือนไปเลย
ก็ยาวดู ค่ะ ใช่ ใช่ ยาวไปเลยนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็อาจจะไปที่
นี่
ที่คำชะโนดที่
นี่ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อืม คน
ขึ้นชื่อ
คำชะโนด
ไปกันเยอะ
อยู่แล้ว
เอางี้เลยพี่แต๋ม วันเนี้ยเรานำของดีมาเยอะมาก
อืม
ค่ะ
ของดีอุดรมีอะไรบ้าง เริ่มต้นให้เราหน่อยฝั่งนู้นเลย
ที่เราจะได้ช็อปปิง
ค่ะ
อืมแอ
อันนี้ก่อนเลย
นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเห็ด
ค่ะ
สำหรับคนที่ดูแลสุขภาพนะคะ
ยังไงเหรอครับ?
อืม
นะคะ เป็น เป็น เป็นโปรตีนที่แทนจากเนื้อสัตว์ได้
นี
นะคะ
อ๋อเป็นเห็ด
่
เห็ดสุขภาพใช่ค่ะ
แผ่น ก็คือทาน
เออ
ทานกรอบ
ง่ายเพราะว่ามันมาในรูปแบบแผ่นแล้วแต่ว่ามันมีรสชาติด้วยมีรสอะไรบ้างคะพี่แต๋ม
ค่ะ ค่ะ โอ้ หลาย หลาย หลายรสเลยนะคะ ตรงนี้
มีชีส
มีชีส
ค่ะ
มีวิงแซ่บใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วมีปาปริก้าด้วย
อาแล้วแต่ชอบว่าชอบรสไหน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ เล็กเนี่ยก็จะ เจ็ดสิบเก้า นะคะ
ราคา เจ็ดสิบเก้าบาท
ค่ะ
ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท ส่วนใหญ่นี่คือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้า อันนี้เป็นเห็ดอะไรครับพี่แต๋ม
ถ้า เป็น เป็นเห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า
อืม
ค่ะอันนี้ถ้า ถ้ารวมๆสักห้า ห้าชิ้นค้ากันเนี่ย ส่งฟรี
อืม
อา
ห้าห่อส่งฟรี
เขามีโพรโม
ส่งฟรีเฉพาะ
นี่
ชัน
เฉพาะรายการ
ค่ะ
โอ้โฮ น่ารักสุดๆ
<laughs> เฉพาะรายการนะคะ
ถัดมาที่ตรงนี้บ้างครับ
ส่วน ส่วนตัวนี้นะคะ เป็น เป็นขนมไทยโบราณเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
คือเป็นขนมไทยโบราณ เป็นข้าวตอกคั่วกะทิ
อ๋อ
ซึ่งการคัดสรรวัตถุดิบเนี่ย คัดสรรแบบ เอ่อ เนื้อข้าวเนี่ย ข้าวตอกเนี่ย ตัวข้าวเนี่ยเราเป็นข้าวที่เป็นอินทรีย์
อืม
นะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็จะมีงา มี มีมะพร้าว
อืม
มีมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลก็คือเป็นน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
อืม
นะคะ
เพราะว่าปกติเราอาจจะคุ้นเคยกับแบบข้าวตอกน้ำกะทิแต่ว่าอัน
อือฮึ
อืม
นี้มาในรูปแบบที่หน้าตาคล้าย ๆ กับ
กายศาสตร์
กระยาสารทไหม รสชาติประมาณนั้นไหมคุณป๊อปปี้
คล้ายๆ รสชาติจริง ๆ ก็คล้ายนะ แต่อีกอย่างที่ผมชอบคือกลิ่นของความหอมมะพร้าวเขาเด่นมาก ความเป็นกะทิเขาดีมาก
อ๋อ
ทานแล้วมันเพลิดเพลิน
อืม
รวมถึงได้ธัญพืชด้วย มันก็
นี่
ฟรุบ ๆ ดีอะ
อ
อือฮึ
มีฟองอากาศด้านในมันก็
า
เออ อร่อยอีกแบบหนึ่ง
อาจจะไม่เหนียวเท่ากระยาสารท อะไรแบบ
อา
ค่ะ
นั้น
ถูกต้องครับผมถัด
อะส่วน
อัน อันอัน
มา
ข้าง
นี้อันนี้ก็คือราคา สองร้อยซื้อสอง
ๆค่ะ
สองห่อก็คือฟรีค่าส่ง
นี่สองห่อฟรีค่าส่ง
ใช่ค่ะ
ถัดมาที่อันนี้บ้างครับ
โอ้ ขนมถั่วทองตรงนี้นะคะ โอ้ ค่อนข้างเทรนสุขภาพ มีความหอมละมุนลิ้นเลยนะคะ
นี่
อืม
อันนี้คือทำมาจากถั่วเขียว ก็จะมีเนื้อมะพร้าว
ใช้เป็น เนื้อมะพร้าวเข้าไปแทน
แล้วก็น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวด้วย
กวนให้ทั่ว กวนให้ทั่วนะคะ
นี่
กวนแล้วก็จนได้ความหอมละมุนลิ้นนะคะ
ให้ได้ความหอมมะพร้าวนี่แหละ
อ๋อไม่ไม่มีน้ำตาล
ใช่ไหมครับ นี่นะครับผม
เทรนสุขภาพนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างพี่ฝน
มันจะเนียน ๆ เหมือนถั่วกวนเนี่ยแหละ
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะมี texture ของมะพร้าวไปด้วย แล้วก็ได้ความหอมของมะพร้าวด้วย
นี่ น่าสนใจมาก ถัดมาไม่ใช่เรื่องของกินแล้วอันนี้ นี่คืออะไรครับ?
อ่า ตัวนี้นะคะ เทรนสุขภาพเลยนะคะ เอ่อ เป็นใช้สูดดม
เออ ใช้สูดดม
มันจะแบบโล่ง
สมุนไพร
นี
อืม
ทำให้โล่งนะคะ
่
หรือเราสามารถตรงเนี้ยใส่ถุงแล้วก็ไปนอนดมได้ แล้วก็พอมันซาๆหน่อย เราสามารถเอาไป
ไปอบใช่ไหมคะ
ต้ม
ใช้อบตัวก็ได้
ใช่ค่ะถ้า
เป็นฟีลอโรมาแบบไทย ๆ เนาะ
ถ้าถ้าใครไม่มีตู้อบ
อืม
เราก็ไปต้มแล้วก็ผ้าคลุม
อา
ก็ได้เหมือนกัน
นี่
บ้านๆ
ก็
วิธี
โอ้โห
สูดดมได้ง่าย
บ้าน
ๆ เหมือนกัน
ใช่
ถ้าช่วงนี้ใกล้เจแล้ว
ๆ เจ
โอ้ค่ะ
นี่เทศกาลเจต้องมีน้ำจิ้มสุกี้เจเหรอครับ มันเป็นยังไงครับเนี่ย?
อาค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นทำมาจากเต้าหู้
อา
ผสมซอสมะเขือเทศ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ตรงนี้ก็คือจะ จะเป็นแบบเทนเจเลยค่ะไม่มีไม่มี
เป็นเจเลย
รวมถึงอันข้าง
กลิ่นฉุน
ๆ ด้วยคือน้ำพริกเห็ด
แล้วก็ ค่าน้ำพริกเห็ดตัวเนี้ย
นี
สำหรับ
่
เป็นเจเหมือนกัน
ที่ ใช่ค่ะ
คนทานเจทานได้ อยากจะเปลี่ยนรสชาติ
แต่ทีนี้ไม่เจบ้าง
ใช่
ไส้กรอกอีสาน
ถ้าถ้าเราอยากเปรี้ยวๆหน่อยเราก็ไว้ลองฟรีซ หมาย หมายความว่าถ้า ถ้าใครอยากได้เปรี้ยว
อืม ต้องให้พี่ฝน บอกหน่อย
อันนี้นะคะ
รสชาติเป็นยังไงครับ?
จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเขาขายกิโลละ ร้อยแปดสิบ ครึ่งกิโลเก้าสิบ
อืม
แต่ในรายการนะคะ ขายกิโลละร้อยสี่สิบนะคะครึ่งกิโลเจ็ดสิบบาทนะคะ
อืม นี่ให้ ล แฟน ๆ รายการอีกแล้ว ราคาดีมากเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่ฝนบอกรสชาติเราหน่อยเป็นไงครับ?
อันของฝนนี่คือยังไม่เปรี้ยวมากถ้าใครอยากได้เปรี้ยวก็เอาไว้ข้างนอกก่อนเหมือนที่พี่แต๋มบอก
อืม
ค่ะ
อ๋อ
และหลายวันหน่อยค่อยเอาเข้าตู้เย็น
อ๋อ จะได้มีกลิ่นเปรี้ยวเพิ่มขึ้น
อา ใช่ แต่ว่าได้เนื้อหมูเต็ม
นะครับ
ๆ
ปิดท้ายให้เราหน่อยนี่
โอ้โห อันนี้เลยนะคะ เป็นเกลือสินเธาว์ที่มาจากบ้านผือเรานะคะ โดยการสูบมาจากเกลือแร่ที่มาจากชั้นใต้ดิน
อืม
อื
อ๋อ
ม
แล้วก็นำมาต้ม มาต้มเนี่ย
เออ
พอต้ม ต้มปุ๊บมันจะมีดอกเกลือขึ้นมาก่อน
ครับ
ค่ะ
นะคะ ดอกเกลือตัวเนี้ย เราจะไปใช้ทำเป็นเขาเรียกว่า cosmetic อาจจะเป็นสมุนไพรหรือเป็น
เป็นสปา
เรื่องความงามได
ยา
ส้ปา
ค่ะ
skincare ได้
ได้
ค่ะและและตัวที่หล่นลงมาใต้น้ำก็จะตัวนี้ก็จะเป็นปรุงอาหาร
อ
อ๋อ
ื ม
ในราคาที่เป็นดอกเกลือนี่เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้า
นะคะ
แต่กระปุกใหญ่เบ้อเริ่ม
บาท
ค่ะ
อืม
แล้วก็ในส่วนที่เป็นปกตัวปกติที่ปรุงอาหารก็คือหกสิบเก้าบาท
อา
อื ม
สองกระปุกก็คือส่งฟรีไปเลยในรายการ
ใครสนใจผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ คุณผู้ชมโทรไปได้เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว
ครับผมขอบคุณมากครับพี่แต้ม
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ซาบีน่านะคะ จัดโปรพิเศษเลยค่ะ มีชุดชั้นใน กางเกงชั้นใน สาม เซตเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วส่งฟรีทั่วไทยด้วย ส่วนพี่บุชค่ะ วันนี้จะพาไปชิมโซบะ สอง ร้านดังที่โตเกียว จะน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
ครับผม
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
เนี่ยเห็นไหมโปรโมชั่นคุ้มจริงๆอ่ะแล้วจะบอกว่าชอบตรงไหนรู้ไหม
เนาะ
free size ไม่ต้องมานั่งดูอยู่ว่าต้องใส่ไซส์อะไร
อา ใช
อืม
่
โทรไปก็คือจบๆเลยคุณผู้ชมค่ะได้สามเซตโทรไปเลยค่ะเนาะ
เห็นด้วย
ค่ะ
ครับ
เห็นด้วยแต่ว่าไม่ได้ใส่หรอกเธออ่ะ
ไม่ได้ใส่ครับ แต่เห็นแบบว่าคนอื่นเขาใช้แล้วดีไง แล้วเขาก็บอกต่อไง
จ้ะ อุ๊ย ไปต่อพี่บุชดีกว่า
เออ
เออ
เออบุชพาไปไหนนะป๊อปปี้วันเนี้ย
อ้าว คุณไม่รู้เหรอ?
อ่ะรู้รู้แต่อยากให้ป๊อปปี้บอกเห็นบอกว่าอิจฉาอยู่ไม่ใช่หรออยากไปกินโซบะแทน
บอก รู้แค่ว่าเขาไปโตเกียวไง
เอ
อยากดูแล้วว่าเขาจะไปไหนอะ
อ อืมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่ ไอ้สัตว์
ช่วง แซ่บ from Japan กับบุชเลอชาน สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอยู่ที่โตเกียวนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปกินสองเมนูเส้นที่โตเกียวกันครับผมอยู่ที่ย่านกินซ่าครับเป็นย่านธุรกิจร้านนี้นะครับเป็นร้านโซบะอุด้งยืนกินสไตล์เร่งรีบของคนโตเกียวนะครับเขาก็จะมายืนกินกันรีบกินแล้วก็รีบไปทำงานกันต่อนะครับผมสั่งเป็นโซบะเย็นใส่ไข่ดิบใส่มันโทโรโรแล้วก็สาหร่ายครับผมเมนูนี้เป็นเมนูที่คนญี่ปุ่นนิยมทานกันมากเลยครับในช่วงหน้าร้อนตัวสีขาวนี่แหละครับโทโรโรทำมาจากมันภูเขาญี่ปุ่นที่เรียกว่ามันยามะอิโมะซึ่งเขาเป็นมันขูดสดแล้วก็ทานได้เลยนะครับนำมาคลุกเคล้ากับตัวไข่ดิบสาหร่ายอยากจะบอกเลยว่าคนญี่ปุ่นเขาซูดกันรับประทานกัน enjoy มากเลยครับเราจะต้องมาลองบ้างแล้วอยากจะบอกเลยว่าอร่อยดีนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าใครไม่คุ้นชินเนี่ยก็ไม่ว่ากันเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอแถมอีกหนึ่งเมนูแล้วกันสำหรับคนที่อยากกินอะไรที่เข้าใจง่ายหน่อยก็ต้องเป็นเมนูโซบะเย็นกินคู่กับข้าวเทมปุระด้งนะครับผมอ่ะเมนูนี้เข้าใจง่ายจริงครับอร่อยด้วยกินง่ายมากเวลาเราซูดเส้นเสียงดังที่ญี่ปุ่นน่ะไม่เป็นการเสียมารยาทนะครับเป็นการชมเชฟซะด้วยซ้ำครับว่าเมนูเขาอร่อยร้านต่อมาผมจะพาทุกคนไปกินโซบะแห้งร้านดังที่ชื่อว่าโตเกียวอาบุระโซบะเท่าที่ผมสังเกตคนยืนรอแล้วก็คนมานั่งกินที่ร้านนะเป็นผู้ชายหมดเลยอ่ะเขาลวกเส้นแล้วเขาก็จะใส่ท็อปปิ้งตามที่เราสั่งนะครับของผมสั่งเป็นไข่ออนเซนหน่อไม้ต้นหอมสาหร่ายแล้วก็หมูชาชูครับผม วิธีทานนะครับ เราจะต้องเทน้ำส้มสายชูวนลงไปแบบนี้ครับสามรอบ แล้วก็น้ำมันพริกเช่นกันครับ เทวนแบบนี้ครับสามรอบ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เวลาคลุกเส้นจะได้เสมอกัน แล้วก็ปรุงรสชาติได้ตามต้องการเลย ใส่กระเทียมสดเอยใส่พริกไทยดำ และตรงหน้าเคาน์เตอร์เขามีหอมหัวใหญ่สับละเอียดด้วยนะครับท่านผู้ชม ท็อปปิ้งเขาเยอะมากเลยครับ และเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตัวไข่ออนเซ็นเขาจะมาแบบอุ่นๆนะครับ คลุกนู่นคลุกนี่มันจะกลายเป็นซอส ตัวไข่จะเคลือบเส้นโซบะ เวลาทานพร้อมกันแล้วอร่อยมากครับท่านผู้ชม และนี่เลยครับก็คือ สอง เมนูโซบะที่แตกต่างกันมากเลยที่โตเกียวเจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
โอ้โฮ ดูสิครับ เพิ่งรู้ว่าเนี่ยการซู้เส้นแรง ๆ นี่คือบ่งบอกว่าอร่อยผมเคยทำที่ประเทศไทย
เออ โอ๊ย โดนด่าค่ะ เนี่ยจะด่าแล้วเนี่ย
อืม มองทั้งร้านเลยทีเดียว
เออ
ไม่ได้นะ
<chuckles>
อย่าไปทำแบบนี้นะ แต่ที่ญี่ปุ่นก็คือได
ทำได้
้
เป็นการชื่นชมว่าอร่อ่ย
ใช แล้วเขาให้เยอะมากเลยเนาะ
เออ
เยอะ
ใช่แล้วครับผม อะ วันนี้ครับเรามาดูผู้โชคดีกันครับ
คุณโชติมาค่
ใช่ค่ะ
นี
ะ
อา ระห่ว่างนี้นะคะ วิธีลุ้นรับของรางวัลก็เหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมสแกน คิว อาร์โคด ตรงนี้เข้ามา ชื่อนามสกุล เบอร์โทร แค่นั้นเลย ชื่อเนี่ยอยู่ในนี้
ใช่
จับได้ชื่อใครถ้ารับสายก็เอาของรางวัลไปเลยค่ะฟรี ๆ
ถูกต้องอือ
พูดถึงเมื่อตะกี้หน่อยได้ไหม
ยังไงคุณแพม
ยังแบบว่า move on ไม่ได้เลยจากโซบะเมื่อตะกี้นี้
โอ้น่ากินเนาะ
โซบะเขาน่าทาน
คือถ้วยใหญ่ตอนที่ไป
ใช
ใช่
่
ญี่ปุ่นน่ะแบ่งกินไง เขาจะหาว่าไม่อร่อยไหมอะแบบนั้นน่ะ
อืม โอ๊ย ไม่หรอก ผมว่าบางทีเราอาจจะเป็นคนที่ตัวเล็กไง ก็จะดูกินน้อย
เออก็ตัวไม่เล็กนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ฉันตัวเท่าเธอเลยอะ
สวัสดีค่ะ
รับสายพอดี
พี่ตัวเตี้ยเอง
สวัสดีค่ะ คุณโชติมา โทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขาอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
อุ๊ยแอบแอบแฮปปีอยู่ในใจ
นนทบุรีค่ะ
เฮ้ย
นนทบุรีส่งชื่อมาในแซ่บพาซ่าส์วันนี้เป็นผู้โชคดีรับไปเลยค่ะ เตาปิ้งย่างอเนกประสงค์
มีหัวเราะด้วย
three in one จากสมาร์ทโฮ
เย
ม
เย้
ขอบคุณมากค่ะ
้
ที่แอบหัวเราะคิก ๆ นี่คือยังไงคะเนี่ย
ดีใจใช่ไหมคะ
ดีใจแน่เลย
ดีใจมาก
อุ๊
เฮ้ย
เสียงคุณฝนจำได้เลย
ย โอ๊
โอ้โฮ ได้ยิน
แสดง
ย
เสียงฝน
ว่าส่งมาบ่อย
ใช่ อะ คุณผู้ชมดีใจเราก็มีความสุข
ใช
<chuckles>
่
เดี๋ยวส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะค
สวัสดี
สวั
ะ
ค่
สดีคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ับ
ค่ะ
ะ
แหม่ สุดยอดจริง
น่ารักจังเลยอืม
ๆ เรียกได้ว่าอยาก
ค่ะ
ส ได้ของรางวัลดี ๆ แบบนี้ อย่าลืมส่งมานะครับ
จริงค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าส์สวัสดี
แซ่บพาซ่าสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ บ๊ายบาย
พลาซ่า